สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ไปเจอกับป้าอ้อยนะคะ วันนี้ป้าอ้อยจะอัปเดต ต้นกระท่อมนะคะ ที่ป้าอ้อยเอาลงปลูกนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภานะคะ เอาลงปลูกได้2 เดือนกว่าแล้วนะคะ เรามาชมนะคะว่าต้น เขาโตขึ้น ประมาณไหนนะคะ คือ ด้วยสายตาที่ป้าอ้อยก็เดินมาดูอยู่เรื่อยๆนะคะ เขาโตเร็วนะคะ ตั้งแต่ลงดินเนาะ พอเราลงดินได้จริงๆแล้วลงดินได้2 เดือนแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำการใส่ปุ๋ย คือใส่ปุ๋ยคอกนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็น ปุ๋ยคอกนะคะ ขี้วัว นะคะ เราก็จะลงประมาณครึ่งถังถังดำๆแบบนี้นะคะ ประมาณครึ่ง ของถังเนี่ย ก็ประมาณครึ่งกิโลได้นะ ปุ๋ยคอกนี่เราใส่เยอะได้นะคะ เป็นการปรุงดินเนาะ เป็นการปรุงดิน หลุมที่เรา พรวนดินมาให้เขารอบๆนะคะ เพื่อกักขังน้ำด้วยนะคะ กักขังน้ำด้วยว่า น้ำจะได้ไม่ไหลหนีไปไหนนะคะ ทำน้ำหยดไว้แบบนี้นะคะ เขาจะได้เติบโตเร็วๆ เขาจะได้แตกใบ แตกกิ่งนะคะ ต้นนี้ก็ ออกจะ ไม่ค่อยสวยเนาะ ดูแล้วออกเหลืองๆนิดนึง นะคะ ดินนี่สำคัญ ดินนี่เป็นดินทรายนะคะ จริงๆแล้วดินทรายเนี่ยเขาจะ รากเขาจะใช้ช้อนได้ไม่เร็วนะคะ เพราะว่าดินทรายเนี่ยพอโดนน้ำแล้วเขาจะแน่น ต้องคอยพรวนดินให้เรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เรา ลงขี้วัวใส่เข้าไปแล้วนะคะ เรามีฟางนะคะ ฟางข้าวหรือมีใบไผ่ นะคะ เราก็เอามาคลุม หน้าดินไว้นะคะ แต่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้งามมากเลย ต้นนี้ คือ เขาจะโตเร็วนะคะ ต้นนี้จะตัวสูงกว่าเพื่อนเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก้านแดง พันก้านแดงนะคะ ใบเขาจะเขียวชอุ่มเลยนะคะ เพราะว่าหน้านี้ก็คือหน้าฝนด้วยเนาะ หน้าฝนด้วย เขาก็จะโตเร็วแล้วก็วัชพืชก็โตเร็วนะคะ หญ้าเห็นไหมคะ หญ้าก็จะโตแข่งนะ แข่งต้นกระท่อมของเราเหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้อง ทิ้งไว้สัก ให้โตระยะหนึ่งเราก็ถึงจะมา ทำการถอนหญ้า พรวนดินอีกทีนะคะ อันนี้เราใบนี้เป็นใบที่แตกนะคะในกิ่งเล็กๆเนี่ย เราก็จะเด็ดเขาออกนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นใบ ที่เลี้ยงเขาตรงนี้นะคะ เราก็เด็ดออกได้ ไม่ต้องเสียดาย นะคะ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้เริ่มเด็ดนะคะ พอดีเดินมาเจอก็เลยดึงออก ต้นฝั่งนี้จะอยู่ใกล้ต้นไผ่นะคะ ต้นเขารู้สึกจะ อุดมสมบูรณ์ดี ต้นอวบ ใหญ่แข็งแรงใบหนานะคะ ฝั่งนี้นะคะ เป็นดินป้าอ้อยเป็นดินทรายนะคะ ดินไม่ค่อยโอเคนะ แต่ว่าเราต้องคอยปรุงดินเอา ก็อยู่ที่จังหวะนะคะ อยู่ที่ช่วงเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นดินที่ไม่ใช่ดินร่วนนะคะ เนี่ยบางต้นเห็นไหมคะ บางต้นออกใบเหลืองๆ บางต้นออกใบเขียวๆ เนี่ยใบนี้ก็จะออกเขียว ตอนนี้ที่เราลงดินนะคะ ได้2 เดือนครึ่ง ใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปแล้วนะคะ รอดูความเจริญเติบโตนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจป้าอ้อยด้วยนะคะ สวัสดีจ้า